ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แนวรุกจบไม่คม เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมสิงห์บลูหลุดเจ๊าเอเวอร์ตัน 1-1 สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัย ไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ @sborobot หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ 1. ศักยภาพของเชลซีท่ามกลางโควิด สื่อในอังกฤษเปิดเผยก่อนเกมการแข่งขันไม่กี่ชั่วโมงระบุว่าโรเมลู ลูกากู คาลัม ฮัสซันโอดอย ติโม แวร์เนอร์ และเบน ชิลเวลล์ ที่อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ มีผลการตรวจโควิด -19 เป็นบวก แต่ถึงอย่างนั้นทีมชุดนี้ที่โธมัส ทูเคิ่ลจัดทัพส่งลงดวลเอเวอร์ตัน ก็ยังนับว่าเป็นชุดที่แข็งแกร่งอยู่มากเมื่อเทียบกับทีมของราฟาเบนิเตส ซึ่งต้องเข็นเหล่าดาวรุ่งลงสนามหลายราย เกมตกเป็นของสิงห์บลูแทบทั้ง 90 นาทีจากโอกาสยิงทั้งหมด 23 ครั้ง ตรงกรอบ 10 ครั้ง แต่มีเพียงลูกยิงของเมสันเมาท์เท่านั้นที่ดีพอจะเอาชนะจอร์แดนพิกฟอร์ดได้ ก่อนที่สิงโตน้ำเงินครามจะถูกตามตีเสมอก่อนหมดเวลาราว 15 นาที 2. พิกฟอร์ดคืนฟอร์มเหนียวหนึบ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นในช่วงหลังของจอร์แดนพิกฟอร์ดทั้งในระดับสโมสรและระดับนานาชาติ เกมนี้กลายเป็นแมตช์โชว์ของสำหรับนายด่านวัย 27 ปี กับเซฟมหัศจรรย์ครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งช่วงที่สกอร์ยังเท่ากันที่ 0-0 และ 1-1 ในช่วงท้ายเมื่อสิงห์บลูโหมบุกหนัก 3. เมสันเมาท์โดดเด่น ดาวเตะวัย 22 ปีของสิงโตน้ำเงินครามกลายเป็นแข้งที่โดดเด่นที่สุดในสนามเกมนี้ ทั้งการเคลื่อนที่สร้างสรรค์โอกาส เปิดพื้นที่ให้กับตนเอง และเพื่อนร่วมทีม ไปจนถึงการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ เจ้าตัวลงเอยด้วยการทำสถิติครอสบอลมากที่สุด สับไก่ยิงและเข้ากรอบมากที่สุดเป็น 1 ประตู นอกจากนี้เขายังกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของสิงโตน้ำเงินคราม ที่ทำประตูได้ 4 เกมพรีเมียร์ลีกติดต่อกันอีกด้วย เซซ่า อัสปริกตากองหลังของเชลซีออกมากระตุ้นทีมปรับแนวรับ และต้องเสียประตูให้น้อยกว่าที่ผ่านมา พวกเราผิดหวังไม่พอใจ เพราะมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราทำแต้มหลุดมือ กองหลังชาวสเปนกล่าวผ่าน BT Sport พวกเราสร้างโอกาสมากมายและเราเสียประตูจากครั้งแรกที่พวกเขาคุกคามใกล้เขตโทษของพวกเรา สิ่งที่สำคัญคือการไม่เสียประตูเล่นแบบทีม ร่วมมือกันป้องกัน และแน่นอนว่าในตอนที่เราเสียประตูมากมาย ความมั่นใจจะตกลงไปและมันไม่ง่าย พวกเราไม่ได้ป้องกันแบบทีม แต่แน่นอนว่าเราต้องเสียให้น้อยลง ถ้าเราต้องการไปยังจุดที่เราต้องการ ในตอนที่คุณต้องการท้าทายเพื่อการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกดวลกับ2ทีมที่แสดงให้เห็นความต่อเนื่องที่พวกเขามี คุณทำแต้มหล่นไปไม่ได้ มันทำให้ยากกว่าเดิมแต่เส้นทางยังอีกยาวไกล เชลซีตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจคว้าตัวรูนี่บาร์จีปีกดาวรุ่งจากโคเปนเฮเกนมาร่วมทีมซึ่งถูกจับตามองจากหลายทีมใหญ่ บาร์จีวัยเพียง 16 ปีก้าวขึ้นมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของโคเปนเฮเกนได้แล้วโดยทำผลงานได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจก่อนที่สโมสรจะเข้าสู่ช่วงเบรกหนีหนาว ตามรายงานจากเว็บไซต์โกเปิดเผยว่าพรสวรรค์ที่เปล่งประกายเหล่านี้ได้ดึงดูดหลายทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกและอาแจ็กซ์ มีรายงานว่าทั้ง 3 ทีมและเชลซีได้ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของดาวรุ่งชาวสวีเดนรายนี้แล้ว บาร์จีเพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อเขาก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว นักฟุตบอลในเดนมาร์กจะยังไม่ได้รับอนุญาตให้ turn pro จนกว่าจะอายุครบ 16 ปีและเพียงแค่ 2 สัปดาห์หลังจากวันเกิดครบ 16 ปีเขาก็ทำประตูแรกให้ทีมชุดใหญ่ได้ต่อกรณีดังกล่าวทำให้เจ้าตัวเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดของเดนมาร์ก บาร์จีเกิดที่คูเวตจากพ่อแม่ชาวซีเรียก่อนจะย้ายมาสวีเดนเมื่ออายุได้ 7 ขวบ ทูเคิลอัปเดตข่าวล่าสุดเรื่องโควิดและอาการบาดเจ็บ ก่อนเกมพบเอเวอร์ตันเมื่อวานนี้โธมัส ทูเคิ่ลเผยว่า 4 นักเตะติดเชื้อโควิดทำให้ 3 คนหมดสิทธิ์มีส่วนร่วมขณะที่ในวันนี้บอสเผยข่าวดีก่อนเกมบุกเยือนวูฟในวันอาทิตย์ โรเมลู ลูกากู ติโม แวร์เนอร์และคาลัม ฮัดสัน โอดอยคือนักเตะที่ต้องถอนตัวจากขุมกำลังเมื่อกลางสัปดาห์ส่วนทางเบน ชิลเวลล์ซึ่งได้รับบาดเจ็บอยู่ก็มีผลทดสอบออกมาเป็นบวกเช่นกัน ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อบ่ายวันศุกร์ทูเคิ่ลเผยถึงสถานการณ์โควิดภายในทีม ตอนนี้ไม่มีใครติดเชื้อเพิ่มแต่ต้องลุ้นกันอีกทีในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้พวกเราแฮปปี้ที่ไค ฮาแวร์ตซ์เป็นอีกคนที่มีผลทดสอบเชื้อออกมาเป็นลบดังนั้นเขาจึงกลับมาฝึกซ้อมได้ก็ต้องรอดูกัน ไม่มีใครสามารถเข้าร่วมซ้อมกับทีมถ้าไม่มีผลทดสอบติดเชื้อเป็นลบเราถอดไคออกจากเกมกับเอเวอร์ตันเพราะเขาไม่สบายเราคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะมีผลทดสอบเป็นบวกเราทำการทดสอบแบบ PCR ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องซ้ำตามข้อมูลที่ผมรู้สำหรับการแข่งขันนะเขามีผลทดสอบเชื้อเป็นลบจากการตรวจแบบแอนติเจนแต่เรา drop เขาจากขุมกำลังและไม่มีใครเหลืออยู่บนม้านั่ง คุณไม่สามารถมั่นใจได้วันพรุ่งนี้ทุกอย่างอาจแตกต่างออกไป และเราต้องลุยกันจากจุดนั้นบ่าย 2คือการซ้อมหลังจากนั้นเรานั่งรถบัสและออกเดินทางไปที่วูฟแฮมตัน เมื่อคุณมีนักเตะที่หลุดจากทีมเพราะโควิดพวกเขาต้องหายไป10วันและ10วันในเดือนธันวาคมหมายความว่าพลาดลงสนามอย่างน้อย3นัดเรื่องนี้มันสร้างอุปสรรคบางอย่างในการก้าวข้าม นอกจากอุปสรรคเรื่องโควิดยังมีอาการบาดเจ็บที่ต้องกังวลอย่างไรก็ตามโควาซิชกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกในวันนี้ วันอาทิตย์นี้ต้องลุ้นจอร์จินโญ่กันอีกแล้วเพราะเขามีอาการเจ็บทูเคิลเผยรูเบน ลอฟตัสชีก็ต้องลุ้นเหมือนกันเพราะเขามีอาการบาดเจ็บผมไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะร่วมเดินทางกับเราในวันพรุ่งนี้และลงเล่นในวันอาทิตย์ดังนั้นเราอาจจะให้เอ็นโกโลและมาเตโอลงตัวจริงเรื่องนี้แฟร์หรือเปล่ากับพวกเขาไม่หรอกมันเป็นไปได้ไหมผมไม่รู้แต่เราอาจจะต้องทำ ตอนนี้เราต้องหาสมดุลเพราะเราฝากทุกอย่างไว้บนบ่าของจอร์จินโยและรูเบนก็ได้รับบาดเจ็บเมื่อวานนี้ต้องรอดูกันครับบางทีเราอาจจะโดนบีบให้ทำอะไรบ้าๆซึ่งปกติพวกเราจะไม่ทำแต่ความปกติคืออะไรล่ะเราขาดนักเตะคนสำคัญและเราต้องหาวิธีแก้ปัญหา เฮดโค้ชของเราถูกถามถึงจุดเริ่มต้นของความจำเป็นในการหยุดเตะพรีเมียร์ลีกณเวลานี้เพราะเหตุผลเรื่องโคโรนาไวรัสและมีความจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมีความโปร่งใสในเรื่องนี้ให้มากขึ้น หากพรีเมียร์ลีกต้องการพวกเขาก็ทำได้บอสตอบมันไม่อยู่ในมือของผมความชัดเจนและความโปร่งใสเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วในทุกๆหัวข้อในเรื่องนี้ผมทราบกฎแล้วผมได้อ่านแล้วก็ลืมทันทีเพราะมันมีหลายอย่างมาก อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเป็นแบบนั้นแบบนี้เรื่องนี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นหรือเปล่าก็อะไรประมาณนี้นะครับมันมีกฎอยู่และนั่นคือทุกอย่างที่ผมสามารถพูดได้เอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลเผยถึงความกังวลต่อความสมบูรณ์ของการแข่งขันจากการเลื่อนทั้งหมดที่เกิดขึ้น เขามีเหตุผลนะแต่ทุกคนที่บอกว่าเราควรเตะต่อก็มีเหตุผลเหมือนกันทูเคิลระบุ มันไม่ได้มีแค่คำตอบเดียวสำหรับคำถามทั้งหมดที่ถูกถามในสังคมและวงการฟุตบอลอาชีพในเวลานี้นั่นคือเหตุผลที่ผมไม่มีความรู้สึกว่าผมควรออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่งและทำให้ตัวเองเชื่อมั่นว่าผมพูดถูกในประเด็นนี้สถานการณ์มันซับซ้อนมากๆซึ่งความปลอดภัยและสุขภาพต้องมาเป็นอันดับแรกเสมอ พวกเราเป็นกลุ่มคนที่โชคดีที่เรายังสามารถทำงานได้และได้รับการตรวจอยู่ตลอดเวลาแต่ผมเข้าใจเหตุผลนะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีกว่าในการเจอกับเชลซีซึ่งมีนักเตะที่มีผลทดสอบเชื้อโควิดเป็นบวก4คนผมมองเห็นเหตุผลทั้งสองด้าน ผมมั่นใจว่ามีกฎว่าทำไมการแข่งขันถึงโดนเลื่อน ผมไม่สามารถเชื่อได้ว่าแต่ละทีมได้รับการปกป้องเรื่องเคสโควิดในจำนวนที่เท่ากันรวมทั้งการเลื่อนการแข่งขันหากคุณเลื่อนเกมไป1นัดจากเหตุผลเรื่องโควิดความคิดเห็นส่วนตัวของผมคือมันต้องเป็น3นัดที่ถูกเลื่อนไปเพราะนักเตะต้องกักตัวเป็นเวลา10วัน แต่ถ้าคุณยกเลิกการแข่งขันไป3นัดสุดท้ายอาจจะจบลงด้วยปัญหาอีกอย่างหนึ่งดังนั้นผมสามารถเข้าใจการตัดสินใจที่ปกป้องการแข่งขันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้